สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาทำตำแตงนะคะง่ายๆเลยนะคะก็เหมือนส้มตำแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นตำแตงนะคะก็เตรียม เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยนะก็มีเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวมาลงลงมือทำกันเลยแล้วกันนะคะก่อนอื่นเลยแล้วก็จะใส่นี่เลยค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะอันนี้เดี๋ยวขอปรับตั้งกล้องนิดนึงแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกกระเทียมนะคะ พริกแห้งนะอันนี้เราจะใส่พริกสดไปด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ ก็ไปด้วยเลย กระเทียม เยอะไปไหม ถ้าไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะอันนี้ก็เดี๋ยว โขลกกันเลยค่ะ กล้องจะเทือนนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่บนโต๊ะ กล้องมันเลื่อนไหมเนี่ย ก็ขอไปด้วยพอดีว่ากล้องมันเลื่อนนะคะ ขาตั้งมันจะอะไรนี่มาตำแรงนะ โอเคค่ะอ่ะ โอเคค่ะก็ ใกล้แหลกละ โอเคค่ะได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พริก ใส่มะเขือเลย มะเขือนี่เดี๋ยวเราบุบให้มันแตก ตามปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เอาเยอะหน่อยแล้วกัน ถ้าใครไม่กินไม่กินตอนปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะใส่แต่น้ำก็พออันนี้ใส่ไปนิดนึงแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะเค็ม เดี๋ยวมันเค็มอยู่แล้วละไม่อยากใส่น้ำปลานะแต่ใส่ไปนิดนึง ให้มันหอมหอมน้ำปลานิดนึงแล้วกัน มะนาวนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเทใส่จานแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็พร้อมทานเลยนะคะ ไปทานส้มตำกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปตำแตงแบบง่ายๆนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ